สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คุณแม่พามาออกกำลังกายนะคะทุกคน แบบว่ามาออกกำลังกายแบบสดชื่นมากๆ กับบรรยากาศและดอกไม้ที่สวย ที่นี่ก็คือสวนโป่งหาดนั่นเองนะคะทุกคนนะเขาจัดงานอาจจะเป็นงานวันแม่นะคะทุกคน เขาก็มาจัดดอกไม้ที่สวยมากๆเลย อันนี้ก็คือเป็นวันแม่นะคะทุกคนที่ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะวันนั้นเราไปออกกำลังกายนะคะทุกคน แล้วเราก็ได้ไล่เดินผ่านมาโซนที่เขาจัดงานนะคะทุกคน ซึ่งตอนเย็นเนี่ยคนมาออกกำลังกายเยอะเยอะมาก เพราะว่าที่นี่มันอยู่ในเมืองนะคะทุกคนซึ่งมันมาง่าย แล้วก็ใกล้ๆใกล้ถนนคนเดินด้วยนะคะทุกคนหน้าวันเสาร์นะ ซึ่งเรามานี่ก็เป็นวันเสาร์ แล้วก็ก่อนจะไปก็ฝนตกอยู่นะคะทุกคน ดูสิน้องนั่งอยู่โน่นน่ะกว้างแบบว่าบรรยากาศดี พื้นที่สวยสะอาดนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เราพามาเดินตามที่มีต้นหญ้า <laughs> สวัสดีค่ะน้องช้าง น้องช้างม่วงนะคะทุกคน น้องช้างบ๊ายบายแล้วก็มีน้ำฟู มีต้นมะพร้าวว่ากันไปนะคะทุกคน แล้วก็ชอบมาออกกำลังกายที่นี่บ่อยอยู่นะคะทุกคนทุกๆวันหยุดนะคะ แต่วันนี้เรามาแบบว่าไม่คาดคิดที่เนี่ยบรรยากาศเมฆหมอกสวย โอ้โห น้องเห็ดทำไมตัวใหญ่จังเลย ว้าว เห็ดตัวนี้ สูงใหญ่ แล้วก็มีลูกๆอยู่ข้างๆเลยนะคะทุกคน ดูสิบรรยากาศเนี่ย แล้วก็เราก็เดินต่อนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเรามาที่นี่อาจจะได้ประมาณ2รอบถึง3รอบนะคะทุกคนถ้าวิ่งนะคะ แล้วก็แบบที่ปั่นจักรยานก็มีอย่างเงี้ย มันมีที่ให้เราเลือกออกกำลังกายได้อย่างมากๆนะคะทุกคน บางคนก็มาเดินเล่น บางคนก็พาลูกอย่างนี้มาเที่ยวนะคะ นี่น้อง ทำไมน้องน่ารักจังเลย มีผีเสื้อ ผีเสื้อเต็มไปหมดเลย ทั้งตัวเลย ตรงปากก็ไม่เว้นนะคะทุกคน อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งคน <laughs> ผีเสื้อสีสวย มันทำให้บรรยากาศน่าเรินมากๆนะคะทุกคน มีสิ่งแบบที่สบายหูสบายตาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็เดินมาทางนี้นะคะทุกคน ตามผนังเขาก็จะวาดไว้แบบนี้นะคะ เราจะเดินหลายๆรอบอยู่นะคะทุกคน เราเดินมาโซนนี้ ที่ใครจะให้อาหารปลานะคะ ร้านค้าตรงนี้มีอาหารปลาขายนะคะ นี่สำหรับเด็กๆนะคะทุกคน พ่อแม่ผู้ปกครอง พามาเล่นตรงนี้นะคะ เนี่ยซึ่งตรงนี้มันมีที่เล่นให้เด็กๆค่ะ เด็กๆเขาก็ชอบมากๆ ซึ่งมีทรายด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะมา ขุดทรายเล่นเนี่ยค่ะทุกคน นี่ก็มีที่มานั่งเฝ้าลูกหลานหรือว่ามานั่งเล่น ว้าว อันนี้เราชอบมาก ดอกไม้อะมันสวย คือสวยมาก ความจริงดอกไม้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ โอ้ยน้องน่ารักมากอะทุกคน อันนี้ก็ถนนใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ก็ตรงข้ามก็จะเป็นโรงพยาบาลสวนปรุงนั่นเอง นี่ถ้าเรามีเพื่อนแล้วก็ ซื้อไม้แบบมาตีตีเล่นกันแบบนี้ก็ดีนะ เป็นออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน ณ ตอนนี้ ข้างถนน รถค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีร้านกาแฟให้ดื่มเลยนะคะทุกคน นี่ร้านกาแฟหรือร้านขนม เข้าไปซื้อได้เลย ใครที่ชอบกินสายกาแฟอย่างเงี้ยนะคะทุกคน นี่ก็มาอีกโซนนี้ก็มุมอีกมุมหนึ่งแล้วนะ นี่แล้วก็มาเจอแล้วค่ะ โซนที่เขาทำดอกไม้ที่จัดดอกไม้ที่สวยๆเนี่ยนะคะทุกคน เราเดินมาได้หนึ่งรอบแล้วก็มาเจอตรงนี้เนี่ยค่ะ เขาก็จะทำทางเข้านี่ก็สวยมาก ดูสิทุกคน สวยมากๆ ดอกไม้ โอ้ ผู้หญิงอย่างเราก็เหมาะกับดอกไม้นะคะทุกคน ซึ่งเห็นดอกไม้แล้วมันสดชื่น อย่างนี้นะคะ ดอกกล้วยไม้ของเขาเนี่ย มีหลากหลายสีมากๆ นี่ก็ใครจะขึ้นไปถ่ายรูปก็ได้นะคะทุกคนขึ้นไปข้างบน อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่มันก็สวยนะ เราก็ชอบว่าที่มันสวย ดอกไม้บางชนิดเราก็ไม่รู้จักชื่อนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆ เนี่ยต้นนี้ได้รางวัลด้วยนะคะทุกคน ซึ่งมันสวยสวยมากจริงๆ เนี่ยเขาปลูกได้ยังไงทำยังไงให้ได้สวยขนาดนี้อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนทุกต้นได้รางวัลนะคะ อันนี้ก็สีขาว แล้วผ่านมาก็ยังเป็นสีแดงอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคน ซึ่งทุกๆต้นได้รางวัลหมดเลย นี่ก็มาหลอกกล้วยไม้อีกแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนเขาก็จะจัดคอนเสิร์ตอยู่ข้างในจะมีร้องเพลงใครที่เป็นสายเต้นนี่มาเต้นตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะเขาก็บอกว่าช่วยกันโยกช่วยกันมาเต้นให้กำลังใจอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ไว้เจอกันค่ะ